แรกที่เราไปเก็บมามื้อนั้น มื้อนี้นึ่งแล้วจ้า นึ่งแล้วก็จะทำการยำนะคะ วันนี้เครื่องยำคือพริกแห้งคั่ว หอมหัวคั่วกระเทียมคั่วค่ะ ใส่หมูสามชั้นไปสักหน่อยนะคะ ยำใส่อะไรไปบ้าง ดอกหอมต้นหอมผักชีจ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเด้อ ขั้นตอนแรกก็ผัดหมูให้หอมให้เหลืองจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อ
กันนี้ละ
นอกจากนึ่งแล้วก็เอามาตำเด้อจ้า เพิ่นว่ามันหยะแข้ว มันเป็นบ่เนื้อเดียวกันนะคะ ตำตำเวลาเอามายำมันสิได้เข้าเนื้อกันค่ะ ตำสะแล เอาน้ำห่าใส่คนคนไปเลยค่ะ กับสะแลค่ะ หอมค่ะ เอาหอมมาเจียวใส่กับหมูบ่บัด วิธียำสะแลนะคะ สูตรอุตรดิตถ์ค่ะ อันนี้เลย ใส่ชูรสไปแล้ว ใส่น้ำฮ้าลงไปอีก น้ำฮ้าน้ำปลาแดกนั่นแหละค่ะ ปลาแดกต้ม ใส่ดอกหอมไปน้ำหอมเข้ากันค่ะ ทะเด้อค่ะบัด แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ มาคนให้เข้ากันค่ะ ยำสะแล ใส่หมูสามชั้น ใส่ดอกหอมด้วยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ยำสะแล ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผักชีต้นหอมโรยลงไปจ้ะ หอมยั่วยวนชวนหิวเลยค่ะ
ว้าว
ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ สะแลยำใส่หมูของเรา สุดยอดเลยค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
มากินน้ำกันได้อพี่น้อง
<laughs>